เที่ยวกับวันม่วนวันนี้ ผมจะพาไปยังอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจในอำเภอภูเวียงนั่นก็คือ หาดสวรรค์นั่นเอง
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ขับรถมาตามทางเนี่ย เห็นร้านร้านหนึ่งน่ากินมากนะครับ ไปดู เขาคือไส้กรอกย่าง อ๋อ มีไส้ย่างด้วย
ระหว่างทางเราก็แวะหาของอร่อยๆของชาวบ้านกินนะครับ ไส้ย่างร้านนี้เนี่ยหอมยั่วๆมาก ร้านตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหันนี่เอง หาดสวรรค์อยู่ห่างออกมาจากตัวเมืองอำเภอภูเวียงประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
กินไส้ย่างครับ ที่ไปซื้อกับลุงเมื่อกี้ แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้ผมอยู่ไหน ผมอยู่ที่หาดสวรรค์ นะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมนั่นแหละ และสถานที่นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสถานที่ที่เขาจัดงานอีสานเขียว ดังระดับประเทศเลยนะทุกท่าน ดูบรรยากาศโดยรอบได้ครับ เชิญ เดี๋ยวผมจะกินไส้ย่างต่อ
หาดสวรรค์อีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถพาครอบครัวเพื่อนฝูงมาปิกนิกได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือค่าบริการอะไร สัมผัสบรรยากาศ สายลม แสงแดด เล่นน้ำ เพียงแค่ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ
ก็คือตอนนี้นะครับก็คิดว่าหาดสวรรค์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่บริเวณหนึ่งที่มันกว้างมาก พูดถึงเรื่องความกว้างเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันกี่ไร่นะฮะ <laughs> แต่ว่า คือถ้ามาเนี่ยก็จะสามารถเห็นกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าครอบครัวนะครับเขาอาจจะมา นั่งแคมปิ้งนะครับต่างๆนานาแล้วก็รวมถึงอาจจะมีมีมีคนหาปลาด้วยนะคุณผู้ชม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่เนี่ยถือว่า เยียวยาสภาพจิตใจสำหรับคนที่ทำงานหนักๆอย่างผมนะครับ
และใกล้กันก็มีหมู่บ้านอนุรักษ์ควาย การได้เห็นควายเป็นฝูงๆแบบนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากครับ งดงามจริงๆ ยิ่งบรรยากาศยามเย็นและลมฝน บรรยากาศสงบๆของช่วงเวลานี้ น่ามานั่งปลดปล่อยความคิด ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานได้หายเป็นปลิดทิ้งทีเดียวครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศ ที่ผมพามา เอาเป็นว่าฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เทปหน้าเราเจอกันที่ไหนเราเจอกันครับ ขอบคุณครับ